พนักงานโรงคัดแยกและบรรจุทุเรียนหรือล้งทุเรียนพร้อมขานรับมาตรการซีโร่โควิดอย่างเข้มข้นทุกกระบวนการแม้จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมปรับความเคยชินแต่ก็พร้อมรับเพื่อให้การส่งออกทุเรียนปลอดโควิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มณฑลปริวัตินายกสมาคมการค้าผลไม้ยุคใหม่ในฐานะผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบกับการส่งออกผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนที่มีมาตรการซีโร่โควิดเป็นข้อบังคับหลักหากตรวจพบเชื้อโควิดปนเปื้อนไปกับผลไม้จะมีการสั่งปิดด่านทันทีการมองหาหลายช่องทางส่งออกจึงน่าจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงได้มากที่สุด
สิ่งที่ผู้ประกอบการทำก็คือตอนนี้เป็นการกระจายความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นไปเครื่องบินบ้างไปเรือบ้างไปบกบ้างเมื่อมาตรการเข้มข้นซีโร่โควิดของจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเป็นตลาดหลักของเราเนี่ยมันเลยทำให้การส่งออกเนี่ยมันดูยากกว่าเดิมแล้วก็ความลำบากของผู้ประกอบการเนี่ยมีมีสูงมากในความที่มันไม่แน่นอนเพราะมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ที่เกิดขึ้นแบบไม่แน่นอนตลอดเวลา
มาตรฐาน จี เอ็ม พี Plus การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดที่ผู้ประกอบการส่งออกในยุคโควิด สิบเก้า เลือกใช้โดยยังต้องเข้มข้นในคุณภาพทุเรียนให้ได้มาตรฐานที่ตลาดใหญ่ปลายทางอย่างสาธารณรัฐประชาชนจีนต้องการ อนาคตไทยต้องพบคู่แข่งตลาดทุเรียนเพิ่มขึ้นจากหลายประเทศการสร้างมาตรฐานทุเรียนไทยจะช่วยสร้างความต่างและสามารถครองใจผู้บริโภคต่างประเทศได้เป็นอย่างดี
อย่างทางสวพทำเรื่องหลักๆก็คือเรื่องทุเรียนอ่อนแก่เนี่ยตัวนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเราทำแบบนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วก็ผลตอบรับเนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของคุณภาพนะครับการที่เราทำคุณภาพเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่สวพมาทำเรื่องแบบนี้เนี่ยแล้วก็หน่วยงานราชการต่างทำเรื่องแบบนี้มันทำให้ผู้ประกอบการเราปรับตัวขึ้นได้ดีไม่ใช่ผู้ประกอบการอย่างเดียวชาวสวนเองก็ต้องปรับตัว
พอหลังจากที่เราทำงานมาเป็นนี้เป็นปีที่สองที่ต่อเนื่องกันมาที่เราคุมเข้มเรื่องของคุณภาพของทุเรียนก็ได้รับเสียงตอบรับจากตลาดปลายทางว่าทุเรียนไทยมีคุณภาพที่ดี ผู้บริโภคคนจีนก็ติดใจแล้วเขาก็รู้แล้วว่า ทุเรียนไทยที่แก่ กินอร่อยนะรสชาติเป็นอย่างไรอันนี้รู้แล้ว
การทำงานควบคู่สนับสนุนกันทั้งชาวสวนภาครัฐและเอกชน คือกลไกขับเคลื่อนและพัฒนามาตรฐานทุเรียนไทยให้เป็นอันดับหนึ่งในตลาดต่างประเทศ ดึงเงินตราเข้าประเทศให้กลับมากระตุ้นเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตชาวสวน อีกทั้งอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับทุเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออกต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน